สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับดาวโจนส์ วี ไอ พี ของวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะดาวโจนส์ วี ไอ พี ก็คือเลขจากต่างประเทศนะครับ จะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ่ะจดเอาเลยนะครับ ตัวเลขมาแล้วตัวเลขมาแล้วนะครับ แปดกับเก้านะ แปดกับเก้าแปดกับเก้า จดไปเลยจดไปเลย ดาวโจนส์นี่จะออกเที่ยงคืนครึ่งนะสองยามครึ่งทุกคืนทุกคืนเลย ไม่มีวันหยุดเลยนะ ดาวโจนส์ออกได้ออกดีเนาะ ไม่มีวันหยุดเลย แปดกับเก้านะครับสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะครับชุดวินนะครับตามนี้เลยนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดี เฮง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 นะครับวันนี้ มีเท่านี้ก็แล้วกันนะครับโชคดีโชคดีครับ สวัสดีครับ